เห็นไหมเขามีทั้งสองลำ ดึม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 
ไม่ใช่ล่วงไม่ไม่ใช่ว่าล่วงกลางอากาศนี่ฮาเลยนะ
คนบนบ้านปะวะ
มีคนอยู่ตรงรูปป่ะนะใช่ไหม
ใช่ป่ะน่ะตรงหน้า
ไม่ภาพไม่ชัดว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๊บ
นก
สามสองหนึ่งกระตุกล่ม
กลางต่ำๆโอ้กระตุกแล้ว
โอ้เลยเลยว่ะ
ได้ ได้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 
เอ้ยได้เนียนได้เนียนได้เนียนจังหวะนี้ได้เนียนเนียนเนียน
เอ้ยกลางเร็วไปว่ะต้น
ไม่ใช่มีระเบิดอยู่บนหลังคานะ
เออนิ่งไว้ไอ้ห้ามเดินนะห้ามเดินนะห้ามเดินนะส่งเลยก่อน
ลง
ห้ามเดินห้ามเดิน
ปุ๊บโดนระเบิด
อู้ระเบิดไอ้
ระเบิด
น่ะระเบิดมันอ่ะโอ้โหนั่นไง
เหี้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้
พี่แบงค์หลังพี่เออพี่อะมึงเห็นไหมน่ะพี่
อย่าเดินอย่าเดินอย่าจุ้นอย่าจุ้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตาย
ไหนไหนขอดูลายระเบิดก่อนไหน
ดูดิดูดิหนึ่งสองสาม
วางตามมุมวางตามมุม
เรียว
สี่ห้า
ตรงกรอบสี่เหลี่ยมไม่โดนถ้ากรอบสี่เหลี่ยมไม่โดน
หกด้วย ยิงแทกเลยไงตายหมดเลย
เอ๋ตัดระเบิดเหรอไม่ได้ตัดนานแล้วด้วย
เอาจริงก็อย่าเพิ่งรีบตัดก็ได้
แตกแน่
ทำไมภาพนี้มันคุ้นๆวะ
เอาโดดเลย
มันจะมันจะคุ้นว่า
บ้านบอสเนี่ย
เอา
บ้าน
ตากผ้า
จริงก็
บอส
แล้วตายหมด
ก็เดินกันดีๆไม่ใช่แบบไม่แบบโดดขึ้นมาแล้วโลกนะแต่ละ
เฮ้ยคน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 
เฮ้ย
คนวิ่งมัวไปอยู่หมด
เละ เละ เละ
มันเดินช่วยแล้วก็ปีเราลงเดินไปช่วยแล้ว
เละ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 คน
มันมันมัน
ต้องต้องไข่แล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มันเข้าเกมมามันเข้าเกมมา ไหนอะ
เฮ้ย แผ่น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 นะบอสแผ่นใหญ่นะอย่าลงตรงกลางนะ
ที่ไหนเนี่ย
อุ้ยอ่ะเกือบแล้วมึง
อ้าว
เนี่ยข้ามน้ำมาก็ได้
เยอะเลยลองมายิงบุกอันนะเลยใช้เหยียบ
ใช่ใช่ระเบิดระเบิดระเบิด
จังไร สร้างแม่งไม่เปิด
เฮ้ยไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิง
ไอ้ประตูเปิดประตูเปิดกระโดดเข้าไปดิด้วย
มาหนึ่ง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเห็น
แล้วค่อยเข้านะค่อยๆเข้านะเดี๋ยวรอ เฮ้ยแต่ให้มันขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้นะเรามีเข็มไหม
มันมีเข็มไหมนี่โดนยิง
ไม่มี
อ่ะโดดเลยโดดเลยโดดไปให้ให้ให้นี่เลยให้คาราเบียเลย
ระวังนะเลย
ต้องต้องเคลียร์ว่ะเห็นเห็นระเบิดฝั่งนี้
เฮ้ยเอาเยี่ยมยิงจากไหนวะอุ้ยระเบิด
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
อะไรอะ มีระเบิดปะ กูลงระเบิดเลย
ได้แต่ว่า
เอาเยอะ เฮียมันยิงสามศพ สามสองหนึ่งประตู แอก เฮ้ยปุ๊บเรียบร้อยได้
ยิงให้ยิงยิงนัดเดียวเข้าสองตัวได้ไหมแบบกระสุนกระสุนแตก
โอ้โห
เอ้าไอ้เหี้ยกระสุนไม่ใส่ชิ้นลืมใส่ลูก
แต่ปืนดิ
เอายิง
ยิงอะ หนึ่งตัว
หนึ่งตัว สองตัว
โอ้ไอ้โอ้ยิงไม่โดน
จะลงได้ไหมเนี่ยพี่แบงค์
ตาย
สวยลงได้ลงได้
ตายตาย ลงเลยลงเลยลงเลยมันมันเล็งพี่อยู่มันเล็งพี่อยู่
พี่พักต้องเร็ว
ดูไว้ดูไว้แบงค์ผมขึ้นมา
พี่แบงค์ต้องแม่น
พักต้องเร็ว
ลูกน้องคนคนขึ้น
อุ้ยมันยิงพี่ตายแล้วไอ้น้อง
เออสวย
เร็วเองต้องคุมเองต้องคุมเองต้องคุม
แต่พักขึ้นได้แต่พักขึ้นได้